สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับ พบกับพี่กันตรีอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขยายพันธุ์ ต้นแสงเงินแสงทองของเรานะคะ อันนี้เป็นต้นแสงเงินแสงทองนะคะ ที่เราปลูกไว้แตกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแยกมา แยกมาใส่กระถางอีกนะคะ เพื่อนๆเนาะ นะลองมาดูนะคะ ต้นแสงทองแสงเงินแสงทองของเราเนี่ยจะ แตกกอไวนะคะ เพื่อนๆเราก็ตัดมาเลยนะคะ ตัดมาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปลูกในกระถางนะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆสำหรับดินที่ใช้นะคะ ก็เป็นดินปลูก ดินปลูกนะคะ ผสมกับขุยมะพร้าว แล้วก็ อันนี้เป็น ดินหมัก ดินหมัก ใบก้ามปูนะคะเพื่อนๆเนาะ ดินหมักใบก้ามปู แล้วก็ผสม มูลไส้เดือน เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูมูลไส้เดือนนิดนึง มูลไส้เดือนนะคะ นี่เป็นมูลไส้เดือน สักสองกรัม นี่เป็นดินนะคะ
ไม่รู้มันหายไปไหนอ่ะ ใช้กันอยู่สองคนเนี่ย ไปวางตรงไหน อยู่แถวนี้
ดินใส่ลงไป ปลูกไปแล้วนะคะ ปลูกไปแล้วเสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำรดเนาะเพื่อนๆเนาะ ใส่ดินลงไปไม่ต้องไม่ต้องเต็ม เผื่อน้ำด้วย นี่เราก็ปลูกไปแล้วนะคะเพื่อนๆนี่เพิ่งปลูกไปเนาะ นี่เราปลูกไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะ เอาน้ำมารด แยกได้ห้ากระถาง ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆน่าจะประมาณสัก สิบห้าวันก็ติดแล้วนะคะเนาะเพราะว่ามีรากด้วยนะคะเนาะ การปลูกต้นแสงเงินแสงทองง่ายๆนะคะ ดินก็ต้องเป็นดินร่วนซุยนะคะเพื่อนๆเนาะ ดินแบบนี้ เดี๋ยวเอาน้ำกัน
สีแดงนี่เป็นน้ำเงิน